วดขาว สิพาไหว้พระเอาหลายๆ เวียนเทียนเนาะ ออกพรรษาเด้ ถืกวันศีลใหญ่ที่ 29 เด้อ เฮ็ดบุญออกพรรษา พอดีครูบาอาจารย์ออกพรรษา แต่ว่าเอามื้อวันที่ 14 นี่ก่อน มื้อวันที่ 14 นี่ครูบาเพิ่นสิมาปาฏิโมกข์ลงอุโบสถอยู่วัดเฮา มาค้ำมาค้าเอาบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นบวชเฮียนเขียนอ่านผู้ 10 พรรษา 20 พรรษา ยาท่านบัวแก้วนี่ 50 พรรษาแล้วเด้ บวชมาแต่น้อยๆ
I wanna get one.
ฉะนั้นเฮาก็มาค้ำมาค้าเอาบุญนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาลงเฮือลำเดียวกันเนาะ น้ำเพิ่งเฮือเสือเพิ่งฟ้า ครูบาอาจารย์ก็เพิ่งศรัทธาญาติโยม ญาติโยมก็เพิ่งศีลเพิ่งธรรมนำครูบาอาจารย์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน บุญนำกันเนาะ แม่ออกมณีจันทร์ แม่ออกจันทนี จันทนี แม่ออกอยู่ทางหน้าเจ้า เสื้อเขียว แม่ออก แม่ออกแก้วเนาะ ลืมชื่ออยู่